ครับตามกันต่อเลยนะครับกับทีมงานหนุ่มเมืองศรีนะครับของเสียน็อตยางชุ่มนะครับพี่น้องครับน็อตยางซุ่มนะครับ นะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับมาติดปัญญาประจำรายการ ของมือนี้เลยนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ นะครับลุ้นการชมกันจะบอกผลงานที่สดใสสาบสาบนะครับหนุ่มเมืองศรีครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตท่านทางช่างอยากแล้ว
ครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ เลขกำกับสามสิบแปดสิบนะครับ
ทางช่างอยากให้ผลงาน
สามสิบแปดสิบนะครับ
ทางช่างอยากให้พ่อแม่ปล่อยแล้ว ขออนุญาตให้พ่อเด้อแม่เด้อ
อ่ะลุ้นกันเลยนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงตาตา ตกใกล้ใกล้ได้หรือหลาน ขอเรียน หนุ่มเมืองศรีมาเจ็บจาก ศรีสะเกษ จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
ลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป หมุนจะต้องเลยนะครับพี่น้องครับ หนุ่มเมืองศรีนะครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปลูกล่างไป โอ้ยสวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ ล่างไปลูกล่างไป เห็นแล้วนะครับ โย ติดเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆนะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ อ่ะลุ้นกันเลยนะครับ คนติดตลอดนะครับ นะครับพี่น้องครับเสียนัดยังชุ่มอีกแล้วครับมันหมานเนี่ยนะครับเสียนัดนี่ครับเสียนัดห้องหมานที่มือนะครับวันนี้ <laughs> หมุนตะตองนะครับวันนี้ครับเสียนัดนะครับหมุนตะตองเลยนะครับ หนุ่มเมืองศรีนะครับนี่ครับ นะครับเจ้าของบั้งไฟหนุ่มเมืองศรีนะครับเสียนัดยังซุ่มนะครับพี่น้อง
อ่านั่น อยู่กลาง อยู่กลางดำนะท่าน
ใช่เสีย
เบิ้งเล
อ๋อโอ้
ห้าสิบไปหาเจ็ดสิบ
อ้าว
เบิ้งคักคัก โมเมนต์ว่าสิเรียนอยู่ทางร้อยแต่ธรรมดามาสองนี้
เบานะครับพี่น้องครับ
อ่าสามร้อยผ่านไป
สามร้อยพันไปนะครับ
จากเบิ้งเลขห้าสิบไปหาเจ็ดสิบนี่ท่าน มองขาวนั่นขาวให้ดำจุดน้อยๆหางด้านขวา ตอนนี้กำลังได้ ยี่สิบ
นะ
โอ้ยไปไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตาไป
ครับ
ตาไปซื้อสไลด์ไม่พอแล้ว ล้างมือมาแล้ว
ครับ
โอ้ยแต่ทำงาน เสียดายเยอะเนาะ ครับผม
สี่สิบพันไปนะครับ
ครับ
น่าจะสะอาดนะครับพี่น้องครับสะอาดนะครับ
ครับสี่สิบแล้วนะครับ ครับเบื้องเลขหาสิบหาเจ็ดสิบล้านตามที่พ่อแดบอก
นี่มองมีอะไรใจตั้มที่สุดท่าน
ครับผม
สบายสบาย มันธรรมดายกกลางอากาศนะครับ ตามลงมา
เติ้ง
เฮ้ย สามหกศูนย์
สามร้อยหกสิบคะแนนนะครับ